สวัสดีค่ะ วันนี้พามาทานร้านวิลล่าบาราลีนะคะ เริ่มแรกนะคะ เราก็เข้าไปในร้านเลยค่ะ ร้านเปิด 11 โมงนะคะ ตรงเข้าไปอย่างแรกที่ต้องทำก็คือเดินไปหยิบบัตรคิวค่ะ บัตรคิวของเขานะคะ จะเป็นอุปกรณ์ชาร์จไว้อย่างนี้นะคะ ก็หยิบมาเลยเลขไหนก็ได้นะคะ เราเอาเลข 104 ค่ะ พอหยิบมาแล้วนะคะ ก็มาเลือกอาหารที่เราจะทานนะคะ อยากทานอะไรค่ะ หยิบใบนั้นมาเลยนะคะ แล้วก็เอามาเขียนค่ะ เราได้หมายเลข 104 นะคะ เราก็เขียนคิว 104 ลงไปบนกระดาษค่ะ นี่ค่ะ กระดาษที่เป็นชื่ออาหารนะคะ เราเขียนลงไปเลย วันนี้เราสั่ง 6 อย่างนะคะ ตอนแรกเราเขียนไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็นำกระดาษที่เขียนคิวแล้วนะคะ มาแยกตามประเภทอาหารนะคะ ใส่ตามตะกร้าเลยค่ะ จากนั้นก็มาตักน้ำค่ะ น้ำส้มนะคะ 4 กระบวย 15 บาท ส่วนน้ำแข็งกับน้ำเปล่าเนี่ยคนละ 1 บาทนะคะ จะเติมกี่ครั้งก็ได้ค่ะ จะให้ทิปเขาเพิ่มก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็กลับมารอที่โต๊ะค่ะ นั่งรอที่โต๊ะนะคะ พอเครื่องเราดังนะคะ ปี๊บปี๊บนะคะ เราก็เดินไปรับอาหารเลยค่ะ นี่ได้แล้วนะคะ 104 ของเราอันแรกค่ะแล้วนี้ก็เป็นอาหารที่เราสั่งมาวันนี้นะคะ นี่เป็นข้าวผัด นี่เป็นคาโบนาร่าค่ะ อร่อยมาก เด็ดมากค่ะ อันนี้ข้นมากเลย มีหลายอย่างเลยนะคะ มีหมี่กระเฉดอร่อยมากค่ะ อันนี้เป็นข้าวกะเพรา ทุกอย่างก็จะใส่แฮมนะคะ ใส่ผักเข้าไปด้วยมันก็เลยทำให้หอมมากๆเลยค่ะ วันนี้เรากินไปเยอะมากเลยนะคะ อันนี้ตอนเก็บจานค่ะ เก็บจานนะคะ ทุกคนก็ต้องเก็บจานเอง เอากระดาษไปทิ้งนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เก็บตะกร้าไปคืนเขา แล้วก็จ่ายเงินเองค่ะ ห้ามโกงนะคะ อันนี้เราสั่งกลับบ้านอีก 6 อย่างค่ะ อันนี้เป็นคาโบนาร่านะคะ เขาแถมพริกน้ำปลาด้วย พริกน้ำปลาเด็ดมาก ผักชีก็แถมมาด้วยค่ะ นี่ค่ะ ซื้อกลับเพียบเลย